ตอนนี้กำลัง มุ่งหน้าขึ้นบนสะพานไทยลาวแล้ว กำลังสิไป ยืนอยู่ช่วงกลางเบิ่งแม่น้ำโขง ว่ามันล้นมันหลายปานใด
คนบ้านเดียวกัน ครับ คนบ้านเดียวกัน
นี่คณะบริวาร กำลังทยอยย่างไก่เมื่อย อีกกิโลหนึ่ง ถนนใต้สะพาน ใกล้แล้วใกล้ถึงแม่น้ำโขงแล้ว
ผมเล็งนะผมอยากให้พ่อท่าน เดี๋ยวมีคำต้นที่สบายใจแล้ว
เห็นแล้วเห็นริบลีแล้วริบลีแล้ว มาถึงแล้ว
ผู้ใดกลัวความสูงนั่นจะเหลียวเบิ่งเด้อ
เรากำลังแล่นไปฝั่งลาว ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไทยย่างมาชม เห็นบ่ ถ้ารถบ่มีไฟแนนซ์บ่มีหนี้เขาจั่งให้ข้าม
แม่น พอรถบ่มีงวดส่ง
เออรถบ่มีงวด
แต่ว่าก็เฮ็ดพาสปอร์ต
เอาหันมาดู หันมาดู capture ไว้ด้วยนี่ แม่น
นอน
มาแล้วถึงแล้วคุณ
โอ้คนนั้นมันแต่ละตัวมันตกเนาะถ้ามันตก
นี่น้ำหัวกระลด น้ำลดลงหลายได้นี่เนาะ
ลดลงหลายเติบอยู่คนเขาก็
นี่น้ำท่วมลงมาฮอดพี่ เจ้าสิย่างไปไสล่ะบัด ฮะย่างไปไสลมคือแห้งแท้
มันยากไปแล้วร่มแผลจับตัว
ฮะ ลมคือแห้งแท้
จับตัวร่มแห้ง
มันสิพาเฮาปลิว
นั่นถ้ากันมาเที่ยวฟังเล่าเที่ยวฟังเล่าแต่ว่าไปทางนั้น
บ่
ไปสองเที่ย ตามไปเที่ยวสองเที่ยฟังเล่า ฮะ ไปเบิ่งกันเจดีย์เจดีย์ทองกันแหมเจดีย์เป็นที่ทองแหม
อ๋ออันหลวง หลวงอีหยังนี่ครับ
เออเมืองหลวงอิหยังเขาเจ้าพากันไป ฟังเล่า
หาว่าท่านฮอดแดน ลมแห้งไหม ลมแห้งอยู่กลาง น้ำไหลคุณโอ้ย
ไปอีกไปอยู่นี่
คือเป็นตาย้านเนี่ย <laughs> ขาอ่อนเหรอเด้
พากันไปไทย
ไป ทุกเขต
ฮะ
ผมทุกเขตเมืองไทย ย่านบ่
ย่าน ลมมันแห้งไหม ลมมันแห้งไหมพัดลุก
เจ้าพอแล้ว
ก็จะมาบ่ มามาเรื่อยๆมามา
กลางโค้ง
ไปไป
ไป
ไปมันสุดเลยมันสุด
เออไปฮอดดินแดนตัวนี่คือฝั่งไทยนี่คือ
เขตแดนไส
ผมก็ฮักก็มาเทื่อแรกกันแล้ว
ฮะ คุณบ่ฮอดท่าคุณบ่
ครับมันมีไปสลับติดกันเลยไทยลาว
อ๋อช่วงกลางนี่บ่
แบ่งเขตกันเลยครับ เป็นว่าหวะ
ไปมองพระเจ้าตัด
โอ้ถ้ามาช่วงฝนบ่ตกคือสิงามนะ
นั่นมองเขาอยู่เนี่ยหันนั่นเห็นว่านั่น
มาย่างเลย เดี๋ยวผมดูเอามาหมดเอา
เบิ่งครับเบิ่งน้ำไหล อุ้ย ครั้งแรกในชีวิต ข้ามสะพานไทยลาว เอาไก่พิชิตแล้ว ไก่พิชิตฟังไทยแล้ว